โอเค
สวัสดีครับผมมิวจากร้านมิวกับแม่คอยครับ
สวัสดีครับ
มีการเกรด
ส่วนผมแม็กจากร้านมิวกับแม็กทอยครับ
วันนี้เราอยู่ที่อุทยานห้วยน้ำดัง
ห้วยน้ำดัง
อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง
นั่นครับ ให้หันได้มองฝั่งนู้นนะครับ จะเห็นว่ามีทะเลหมอกนะครับเฮ้ยกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหรือมองเห็นก็
ผมว่ามันมีหมอกลายๆนะหมอกลายๆวิวสวยครับ
แล้วแต่ตากล้องนะครับ
ไปครับมาทางนี้ครับแต่ก็
ส่วนตรงด้านนี้นะครับภูเขาสวยงามมากครับผม
อ่า เขาเขาจะพาไปไหนไม่รู้ครับ
คุณน้อยจะพาไปไหนของเขาครับ
ไปดูไฮไลท์ของที่นี่ไง
ไปดูไฮไลท์ของที่นี่ครับ
จะเห็นว่าบันไดมีสองทางคุณลงทางไหนก็ได้แต่ว่ามันไปทางเดียว
อ้าวลงทางไหนก็ได้ครับ
แล้วก็ตามมานะครับ
เฮ้ย ช้าๆเดี๋ยวไว้ตามไม่ทันครับ
ตากล้องนะครับตอนนี้กำลังตามมาอยู่นะครับ
ไม่เดินแล้วค่ะจะถ่าย อ๋อ ตองช้าเต่าครับ
ตากล้องก็ช้าเฉยๆครับผมอย่าว่าตากล้องเลยครับตากล้องเขาแก่แล้ว
แต่กล้องเขาแก่แล้วด้วย
อายุสี่สิบสองนะครับ
อืม
นี่ถือว่าแก่แล้ว
นี่ครับ
ดอกไม้สวยครับ
ตรงนี้ครับผม แต่ไม่ใช่ไฮไลท์จุดเด่นครับผมลานที่วิ่งเล่นได้ เอารถบังคับมาเล่นดีต้องนู่นครับ
ช้าๆครับเดี๋ยวตกลงไปสอยไม่ทันครับ
ช้าๆครับผม เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีแรงโน้มถ่วงมาก ด้านล่างอาจจะหลุดก็ได้ครับ
ด้านล่างอาจไม่จริงก็ได้
เอาละครับ ตากล้องเลยตามมาครับ
อ่าตรงนั้นตรงนั้นเป็น
อ้าวหันหน้าฝั่งโน้นมั่ง โอ
สวยงาม้เป็นลานครับ
สวยไหมสวย
ตากล้องเพลิน ตากล้องเพลิน
รอพอด้วย รอพอด้วย
ตากล้องเพลินครับ อ่ะสุดบันไดแล้วหยุดรอพ่อ
เอาละครับ นี่นะครับไฮไลท์ของที่นี่ วิ่งเล่นได้ครับผม เอารถบังคับไปวิ่งเล่นได้จุดจ้าแต่ระวังเหวนะครับดู
นี่ครับ ตรงนั้นครับ
ตรงไหนครับ
ทำไมคุณลงมาหลายชั้นจังเลยครับ
โอ้ไม่ลงแล้วครับ ไปฝั่งโน้นครับ
พี่แม็ก
โน่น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 ฝั่งโน้นครับ
นี่ครับผม ไฮไลท์เด็ดของที่นี่ต้องที่นี่เลยครับผม สวนวิ่งเล่น
นี่ครับ สามารถเอาก้อนหินมาคิดเป็นรูปต่างๆอยากจะตัวไป
เราลองเดินไปดูสุดสุดทางเนี้ยมีอะไรมั่ง นี่มาอยู่ดอกไม้ครับสวยๆ
ป้ายสวยๆครับผม
ป้ายก็สวยๆ
ถ่ายรูปได้ครับผม ตรงนี้ก็สามารถมองเห็นวิวได้เหมือนกันนะ เนี่ยวิว สวยงามมาก มีรูให้มองเห็นวิว
มีดอกไม้สวยๆ
มีสองสามรูสี่ห้าโอ้โหหลายรูเลย
นี่มาเลยมา มาหาป้ายห้วยน้ำดังแล้วปื๊ด วิ่งเลยเด็กๆ เอาดีๆนะครับ
มีครับผมป้ายห้วยน้ำ
พี่มิวบางป้าย พี่มิวถอยหลังป้าย
ห้วยน้ำดัง ห้วยน้ำตัง
เฮ้ย พี่มิวหันหน้ามาเด้อเฟิร์ม
ห้วยน้ำขังก็ได้ เช่นเดียวกับผม
ครับ
ทะเลหมอกสวยครับ นี่ครับทะเลหมอก มองตรงนี้จะมองเห็นชัด
สุดแล้วครับ เดินลงไปคงไม่ไหวแล้วครับ เป็นป่าแล้วครับ ต่อไปนี่คือ
โอเวอร์
over action ละ มีการหัวทิ่มแน่นอน โอเค คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะโชว์อีกคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับ
จุดต่อไปไปไหนนะ
ที่ต่อไปเราจะไปที่ปายครับผม
ไป
โอเค จุดต่อไปเจอกันที่ปลายนะครับผม ตรงนี้คือห้วยน้ำดังนะครับ คนยังไม่เยอะครับ ใครมาได้รีบมาเลยก่อนปีใหม่ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ